ให้ยงลาวลง
อีก
สบายดีพี่น้อง
ยังอีกสามเดือนก็สิ
สวัสดีพี่น้อง
อีแม่เฮ็ดหยังเนาะจ้า
ลาบปลาสู่ลูกสู่เต้ากินพี่น้อง
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
ซื้อปลาซื้อมาแต่เมืองปากซองพี่น้องเลย แล้วมา
พอให้ไหม
ไม่ใหญ่เราสิลาบสู่ลูกสู่เต้ากิน
แม่ลูกอิ่มเหรอ อีหลี
เออ
ลูกกินแกงกบหมดเลยนี่
เออ
กับสุกหมักแปบสะคอนมันสุกมันเสาร์
เออ
ยังไงเด้อ
ลูกคิดว่ามันเมื่อ
เออมันจะเมื่อสบายบ่
อืม
เอออยู่บ้านจะได้บ้านเขาคุณเนาะคนบ่
เอาขึ้นมาเป็นยังแม่หกนะ
ฮะ คือผมบ่บ่แม่บัชนัดคือทั้งต่ำ
อืม แม่ซอนโซฟีมือพี่น้องศิลปปลามื้อ
ซุก
โดยศิล
นี้
กี่ก็เนาะ
ปาสุลูกสุเต้ากินพี่น้องเลย
ซุกในได้มันยังบ่สุก
อย่าว่าเป็นละหน่อย อย่าว่าเป็น
เอาเฮ็ดอะไรสบายดีปลาลุงสบายดีปลาลุง สีลุงมามามาชุกกับชุกมาพอให้มา
อีเอื่อยไปใส่ไหนเนาะ
จับแวบออกได้นี่จับประสาท
ชุก
น้อยไปโหดพางไปหน่อยไป มึงน่ะ เพื่องนะเต็มพักกูอยู่ ระวังก้างระวังก้าง
ไปโลด ไป พอสิเบิ่งตุ่ม ไป
มันจะเห็นยังนะ หืม
ไปกิน
อย่างนี้ดีถือนะดี ถือดีๆเด้อ เบิ่งป้าพร้อมเบิ่งทางนำ เบิ่งหมดสองอย่าง
เอาเข่าไปเนี่ยเอาเข่าไปเนี่ย
กินกับข้าวเนาะ
โอ้อืม
ไปยัง
โอ้ย
กินข้าวหน่อยสิหิวข้าวคือกัน
อืม อืม ว่าเป็นเป็นพี่น้องเอ้ย ด่าเก่งพร้อม
เพราะว่าอยู่ดาวอังคาร บ่ได้
บอลนะ
ตืมน้ำตืมหอมลงไปเอ้ยอีแม่มีหอมอะไรบ่
นี่แหละพอชิ
เอาขึ้นมาเทิงพี่แม่
มาลงมา เบิ่งสิเอาอัน
อ่องหนูก็หมวกนะแม่เอ้ยบ่เห็นหน้าเห็นตาอีแม่เด้
เอาอันนี้ออกให้ซะเออปีนมีมักซ่า
ลาบปลาฝีมืออีแม่น่ะแซ่บทุกเทื่อพี่น้อง
โดยพี่น้อง
เยี่ยมาจัดการตีนไก่มื้อนี้อียาย นี่เอื้อยเฮาสิกินหม่องนี่ หาฟืนมาโหลดมาดังแม่
แม่น
ดังไว้ให้หมา
มันมี
ตื่นสมาพมาจูดตูบกูพอแห้งเนาะหมา สิด่าหมา
รวบด่าคู่กับสิบปูมันขึ้นบ่ <laughs> ทันทีเลย พี่น้องใส่หอมลงเลยได้พี่น้องมาดิ พวกกำลังใส่หอม ยังไม่ได้ใส่หอมสกินพี่น้องมันได้มันได้เนื้อได้นั่งไว้กันเลยใส่หอมบัดนี้
อืม
เบิดเมื่อวาน
มันบ่ได้ค่อยแหละ
เอา
ใส่หยังน้อจ้าบัดนี้
ข้าวคั่วค่ะแจ่วค่ะ
ไก่ในบ้านยาย
ลูกชิ้นนึ่ง
บัดนี้ เป็นสิย่างนะฮะ
ตีนไก่ใส่หมักพริกเด้อหนู ออกไปย่างอยู่นอกพู้นเด้อหนู เอาเตาออกนอก ไปหาฟืนมา
ไปเสียบตีนไก่ลูก ไปเสียบตีนไก่
ปืนกันในกกกระดาวหันแหละโอ้ยกกดูหันแหละ
เออ หั้นแหละ แม่
โดย
อีแม่บ่ตำข้าวคั่วนี่
บ่เจ้าไผตำถ้าแม่ตำมันบ่จักสิได้แม่แม่สมุนมุน
อาซิมค่ะ
เม็ดข้าวคั่ว
<laughs> พี่น้องบัดนี้ใส่ครบเครื่องเลยแล้วพี่น้อง
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะมานะคะ
อีกแหละ อีแม่สอนวันนภาลัยลาบปลาให้ลูกกินค่ะ
โดยสบายดีพี่น้องลาบปลา ลาบปลาตองขักแน่เด้อพี่น้องเอ้ยปลากับปลาตอง
ได้แค่นี้ค่ะพี่นาง
ใส่น้ำปลาแดกนำบ่
ใส่
ใส่แบบซีดๆหั้นนะ มึงอย่าไปหาใส่น้ำตาลเด้ออีเอื้อยเด้อ
มันว่าสิเครื่องบ่อยากแซ่บ
กูบอกไว้ก่อน กับข้าวอะไรก็แล้วแต่ไม่ชอบ
ใส่นิดนึงแล้วแม่
ไก่มันคือบ่ผักบ่ อย่าว่าเด้อสิไข่ไว้ให้กูต้มอีกนะ อีแม่เฮ็ดหยังน้อจ้า
น้ำบ่อยากพอ
อีแม่คือสิเอาน้ำร้อนลงบัดนี้แม่
บ่แล้วสิจมเย็นก่อนแล้ว <laughs> มันยังอยากคืออยากกินแข็ง
สู้เด้อแม่
โดยค่ะสู่บดสิ่งคะแนนพี่น้อง
หากลูกบ่ไหวอย่างหนึ่งเด้อนี่
บ่ไหวโตเกียว
อืม
<laughs> แนวอื่นพอทนทานแต่ว่าเจ้าดีกานอนคือนานแจ้งนานเจ็ดบ่ได้ลูกไปหาฮดสิจังเละบ่แหละเลยโทรหาตโนตโนมาฮดมันไม่ใหญ่เปียงน้ำให้แล้ว
แม่
โดย
มื้อเช้ารดเบิดทุกอย่างเด้อ
แม่น
ตามเขา
โดย
พออีเอื้อย โอ๊ยพี่น้องเอ้ย
เดินคือ
อีเอื้อยใส่แป้งนัวจักสิแม่นเท่าใดรอบ
<laughs>
ใส่ทีละนิดทีละหน่อย แล้วก็เอาไป
ถามว่าข้อยย้านบ่มันใส่หลายแล้วบ่ ข้อยบ่ได้ย้าน ข้อยย้านมันเบิด แป้งนัวนั่นข้อยประหยัดกิน
แม่นบ่ได้บ่ได้ย้านได้ดอกบ่
อืมมาไข่แล้วเพราะว่าไปอยู่กับลูกเสยไก่ตัวนี้สงสัยสิไข่ไว้ให้กูต้ม
แม่
โดย
มาจากลูกเลยแม่ไอ้ซอสทอยมาเปิดบอก
อืม ต้มยังอันนั้นนะ
ตูหัวปลา
ต้มหัวปลาค่ะ
มันพอแล้ว
เออก็สิไปปรุง
ปรุงแม่ปรุงไป
อ๋อลืมใส่หมักพริกเลยแม่อ๋อ
ไม่ใส่ใส่นะแม่หมักผิกนะ
แยกออกมาเตาก่อนเตาอยาก
น้อยมึงบ่ต้องกินน้อย อย่ามาสาระแหนะ ว่าสิขึ้นไปอาบน้ำเพราะสิหนาวอีกแล้วแหละกูก็ได้
บ่เขาอาบในห้องน้ำเขาพออาบอยู่แล้ว
ออกมาที่แม่มันจัง
<laughs>
พี่น้องมื้อนี้อากาศลดฮวบเลยพี่น้องเอ้ย เด้น่ะโหลดเค้นน่ะไปเอาฟืนเด้อซิน
น่า
ฟืนอยู่ในอันกกดูนะเอาใส่โหลดเค้นน่ะออกมา
สีสัน
เขาชุดตัวโน่นน่ะเขาไปเอารถบ่
อืม
เออ อันน่ะไปห้องอันนี้ผู้ใดตูบนะ
นั่นเอิ้นเอาแน่พอเฒ่านั่น
เออ <laughs> จอยปะตาฮอด <laughs>
<laughs>
ช่วยปะเฒ่ากินเฮกาอะไรไปปะเฒ่าปลาพื้นมาสิมาย่างตีไก่ตีกา
โทรไปมันสิไปเอิ้น
ฮะ
กินแล้วบ่ได้เออเด้อ
มักซินมันมันสิกล้าใส่เขานี่
คือหนูเด้อ
มาแม่ย่างไปบอกมันกับเขาเดียว
แม่หนูเด้อค่ะ
เขาบอกเออมันก็บอกว่า
กะลูกมังกวะ ระเบิดลงแล้วล่ะค่ะ
โอ้ย จักสิหาอัน
พอแล้วพอแล้ว นั่นใส่ถ้วยหน่อยนะเอาไปให้มันโลด น้อย น้อยเอ้ย ใส่ไหน
หนัง
เอ๊ะเอ๊ะ
น้ำเป็นหยัง
ไปไหนแม่
บัดนี้ก็บ่รู้
บ่ นั่งค้าขึ้นห่างค้าไกวกันน่ะยังบ่ได้ลืมอยู่บ่ ฮะ
หนังนี้ลูกอย่ามาใกล้ไพ่ทำ
บ่ลืมติ
ทำหนังทางนี้
ยังจื้อได้อยู่
แม่เขาจะตีให้ลูกแม่
บ่
เขามาตีให้ลูกแม่
แม่ว่าให้นั่งคือข่อยนี่ว่าถามไปผู้ชาย
แม่
โดย
นี่เด้นี่เราสิออกไปนั่งกินกันอยู่หั่นน่ะ
โดยพระราชจะบอก
โดยนี่เด้นี่ ลมก็สิทางซุมาบึ้มบั้มบึ้มบั้ม
เออคนเรื่องอะไร
ปลารุ่น
ไม่ได้ไม่ได้
ปลารุ่นเอ้ย
นั่งนี่ลูกนมจะกิน
มาจินน้ำหำเด้อ น้ำจินหยัง
กินไปยังลูก กินจ้า
บ่
ต้องคือสิสิสิพอซีมเนี่ยมันยายช้อนสิซีมเหมือนกัน
และแล้วนะคะ
แบ่งกันกิน
โดย
ตีนไก่แล้วก็มาร์กเสร็จเรียบร้อยแล้ว
น้อยโทรหาเอื้อแคทนะให้เอื้อแคทเอาถ้วยขึ้นมานี่มาเอาลาบปลาไปกินนี่ โทรบอกป้าดำนะ เอาถ้วยขึ้นมา
พี่น้องสีสันเป็นอะไรคะ
ตอนแรกว่าสิลาบเมื่ออันอัน
ใส่บาตรเพิ่นพก
อัน ทำบุญพี่น้องเอ้ย
เลย
และที่นี่นะ พระเพิ่นสิขึ้นไปใส่บาตรอยู่เรือนงานศพ
พอแล้วได้สำนะ
ก็เลยสิมาแบ่งกันกินบัดนี้
อืม
ก็สิทำบุญทางด้านนี้บัดนี้ยังไปบ่วงลงอีกได้ไหมเอ้ย
จีบดูนี่เอาบ่วงยาวจีบดู
ใส่เบิ่ง อีแม่
โดย
มันคือยังแขนอยู่
ตื่นน้ำบ่
โดย เราแบ่งหลายบ่อนแหม เราก็ต้องเติมน้ำหลายหลาย
ที่เป็นวิวเดี๋ยวบ่
<laughs> โดย
เอาเนี่ยยังเอา
คันอีแม่ลาบน่ะบ่เคยผิดพลาด
แซ่บแล้ว
แซ่บทุกเทื่อ
แม่จะเต้าแม่
บ่ มาแม่
แซ่บทุกเทื่อ
แซ่บแม่ก็ว่าแซ่บอยู่แล้ว
คันคั่วน่ะเค็มเด้อแม่ ลูกบอกไว้เลยอือ
บ่แล้วแม่บ่ได้ตื่นเกลือน่ะ นี่จะน้ำไป
มานำ <laughs> ตื่นซะมาเพราะว่าตูบกูหมุ่นเนาะ
<laughs> เลี้ยวมาบ่มี <laughs> ไปมันย่อตู่ไปบ่เดียวบ่
เว้าซื่อเด้อสาธุเทวดาอย่าฟังความร้ายเด้อ
โอ้ยว่าถ้าถูกเทวดาจะประคองหายเด้ออยู่ว่าพี่บอกปากบอกเนี่ยบอก
เว้าเล่นซื่อซื่อเด้อเทวดาเอ๋ย
ว่ากันหลินเด้อว่าว่าพอได้หัว งอหัวม่วนพี่น้อง
ให้แล้วยังซะก่อนเด้ออีเอื้อย หมักไว้ซะก่อนเด้อของมึงนี่
เออบ่พาออกก็มันยังเว้นอยู่
อืม
มาปิ้งไม่ยาก
ให้เขาย่างโลดละ
เออย่างกินผักส่วนหนึ่งเถอะ
เอาลงโลดแม่ สงสัยสิสุก ลาบปลาตองพี่น้อง
อืมพี่น้องเอ้ย
เราน่ะซื้อกุ้งซื้อหมึกมาคักแหน่
อืม
เราว่าเราสิเมือทำบุญมื้ออื่นน่ะ สิใส่บาตรหวา
แม่น ความคาดหมายบ่
ขนมเราก็ซื้อมาห่อบักใหญ่หนึ่ง ก็คือสิทำบุญให้ตัวเองหั้นแหละกินเอง
<laughs> แม่นมันบ่มีบ่ ฮะ ผู้ใดทางบอล
ดังไฟก่อไว้
เอาชิ้นก่อน
อย่าก่อกองใหญ่เลยเด้อ
บ่ได้จะคอยสาเสียเอา
อืม ครัวเจ๊สอนแรงอีหลี
อืมแห้งไงวะ
เสียงหางไหม้บึ้มบั้ม
ความแห้ง ความแห้งจีกผ่าสไลด์จน
ขาสะแลน <coughs> ไวเนาะแม่เนาะ
ตากเลย แม่ไว้
มันต้องไวอีหลีคาดมันสิเป็น
แม่น
อื้อ
แต่บ่ยากคือดอก
ลูกน่ะฟ้าวอยู่แม่เอ๊ย ที่จริงน่ะแม่
อยากคือจะออกไปบ่
บ่แม่น โอ๊ยลูกนั่น
เออ <laughs> มันในสังหรณ์ในจิตใจอยู่บ่
อยากออกไปเบิ่ง บัดยังเมี้ยนในหมากข้าวโพดหั้นเด้
อืมนั่นแหละจ้ะ
ว่าอยากออกไปว่าแนวนี้แนวนี้เด้อสูหั้นเด้
ยังเออนั่นแหละจ้ะเลยไปนำก็บ่ทัน
ก็เลยบอกให้เขาไปว่าไปก่อน
อืม เลยไปผัดเลยไป <laughs> ปัด
คือเป็นจั่งซี้วะ
ปัดนั่นบ่ลงรอยได้แม่โอ้ยนั่นแหละบ่บ่หน้าบ่ละบ่จัก
พอแล้วบ่ต้องเติมหยัง
จางเค็มพอดีเบิดบ่
อืมแซ่บแล้ว
แม่ก็ว่าแซ่บอยู่
โอเคพี่น้องป้องปายไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย อืมคลิปหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่
โดย
ไปกินสุลูกสุเต้ากิน
อย่าก่อกองใหญ่เลยเด้อ น้อยน้อย ก่อกองน้อยน้อย